สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Nancy Vet Life นะคะ วันนี้แนนมาในหัวข้อเรื่องของโรคทางเดินปัสสาวะยอดฮิตในแมวนะคะ จริงๆแมวอ่ะช่วงหลังๆอะค่ะโรคที่ยอดฮิตจริงๆอะคือโรคทางเดินปัสสาวะนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่อะจะมาในรูปแบบคล้ายๆคลึงกันก็คือฉี่ไม่ออกเบ่งฉี่บ้าง หรือฉี่เป็นหยดๆ เจ้าของบางทีก็จะเห็นถึงขนาดเป็นฉี่สีแดงเลยนะคะ ฉี่เลือดเลย ซึ่งฉี่ไม่ออกเป็นภาวะฉุกเฉินนะ ถ้าเห็นต้องรีบพาไปโรงพยาบาลทันทีนะคะ อย่ารอช้าแมวอาจจะเสียชีวิตได้ ผลที่ตามมาของภาวะฉี่ทั้งหลายแหล่อะค่ะ ร้ายแรงก็อาจจะเป็นพวกไตวายนะคะ หรือบางทีกลายเป็นพวกท่อปัสสาวะตีบหรือกระเพาะอาจจะแบบบีบตัวไม่ดี ท้ายที่สุดถ้ามันใช้อะไรไม่ได้ก็อาจจะกลายเป็นแปลงเพศนะคะ ย้ายที่ออกแทน มันก็จะมีแมวนะคะ ที่เขาว่ากันว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเหมือนกัน เช่นพวกที่มีอาการเครียดง่ายนะคะ กินน้ำน้อย อั้นฉี่หรืออ้วนนะคะ ซึ่งปัญหาที่มันเจอได้นะคะ แล้วก็ส่งผลทำให้เกิดสภาวะของพวกโรคท่อทางเดินปัสสาวะต่างๆ ก็คือเช่นนิ่วปลั๊กหรือติดเชื้อหรือไม่รู้เลยก็ได้ ทีนี้ติดเชื้อที่คนคิดว่าเจอบ่อย แต่จริงๆเจอไม่บ่อยเลยนะคะในแมว แล้วมันวินิจฉัยได้ด้วยการเก็บฉี่ไปเพาะเชื้อ แล้วก็อาจจะรักษาต่อตามผลเพาะเชื้อนะคะ แล้วถ้าเป็นนิ่วล่ะ นิ่วจริงๆเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยมันคือหินนะคะ ดังนั้นมันจะไม่หายไป ไม่หายไปเอง ต้องมีการรักษาค่ะ ไม่ว่าจะด้วยการผ่าตัดหรือใช้อาหารนะคะ แล้วเราอาจจะสามารถเห็นได้นะคะ ในเรื่องของการเอ็กซเรย์หรืออัลตราซาวด์นะคะ รักษาแล้วก็ต้องป้องกันด้วย เพราะมันจะกลับมาเป็นซ้ำได้นะคะ ปัจจัยหลักๆก็คือการกินน้ำน้อยหรืออั้นฉี่ ทีนี้บางคนถามว่าน้ำแร่ล่ะมีผลไหม ก็บวกลบ การอั้นฉี่กับกินน้ำน้อยมีผลมากกว่า อาหารบางประเภทที่มีแร่ธาตุเยอะๆก็อาจจะสุ่มเสี่ยงเหมือนกับพวกน้ำแร่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้บ่อยนะคะ ไม่ได้มีผลมาก ทีนี้ถ้าอีก2ปัจจัยล่ะ ที่มันมีปัญหาร่วมกันทั้งเรื่องของปลั๊กและก็อโนน่ะ จริงๆมันเป็นปัญหาหลักมาจากความเครียดนะคะ ความเครียดเนี่ยมันทำให้แมวอะเกิดปัญหาในโรคหลายๆโรคตามมา โดยเฉพาะถ้าเกิด ออกไปจากบ้านนะคะ อย่างเช่นตัวผู้อย่างเงี้ยไปโดนกัดหรืออะไรมา หรือโดนตัวผู้ในบ้านข่มอะไรเงี้ยค่ะ บางตัวอาจจะมีอาการที่เป็นพวกปลั๊ก ก็คือโปรตีนที่มันเป็นก้อนไปอุดท่อฉี่ได้เลย หรือบางตัวคือมีความเครียด แล้วก็ไม่ได้แสดงอาการอะไร แต่ว่าฉี่เป็นสีเลือดก็มีเหมือนกันนะคะ ทีนี้ถ้ามันเป็นทั้งหมดทั้งมวลอย่างเงี้ย จัดการยังไง อันดับแรกถ้าแมวฉี่ไม่ออกนะคะ อย่างที่บอกเลยมันเป็นภาวะฉุกเฉินเนาะ ดังนั้นต้องจัดการก่อนค่ะ คุณหมออาจจะใช้วิธีการเจาะผ่านหน้าท้องนะคะ ระบายฉี่ที่มันค้างๆก่อน หลังจากนั้นนะคะ พอแมวเริ่มมีสภาวะดีขึ้นนะคะ เราลดปริมาณฉี่แล้ว ก็หาสาเหตุค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเอ็กซเรย์ อัลตราซาวด์ตรวจเลือดอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็จัดการเอาสิ่งอุดตันออก บางตัวอาจจะต้องมีการสวนท่อฉี่นะคะ ขยายท่อเพื่อ ลดการตีบนะคะ รวมถึงลดการอักเสบบางตัวก็อาจจะต้องมีการดูแลที่แตกต่างกัน แล้วก็คุมการติดเชื้อลดอักเสบนะคะ ทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาไม่นานนะคะ สั้นๆเป็นการรักษาเบื้องต้น หลังจากหาสาเหตุได้แล้ว จากนั้นก็ต้องมาวางแผนการรักษาในระยะยาวเลยค่ะ เพราะพวกนี้มันกลับมาเป็นซ้ำง่ายเนาะ ดังนั้นการจัดการระยะยาวมีผลมากๆนะคะ และจำเป็นมากๆด้วย ทีนี้เจ้าของบางคนนะคะอาจจะคิดว่าถ้าเกิดรักษาแล้วแมวหายแล้วแล้วก็จบกันไหมไม่จบนะดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดอะค่ะก็คือต้องป้องกันนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกมันเกิดซ้ำบ่อยมากๆนะคะแมวส่วนใหญ่เป็นแล้วแล้วกลับมาเป็นอีกหลักการสำคัญนะคะจริงๆในโรคแมวอะเกือบทุกโรคเลยคือการดูแลและการจัดการนะคะ อันดับหนึ่งเลยคือการลดความเครียดนะคะความเครียดมาจากหลายสาเหตุไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่พอโดนแมวตัวอื่นแกล้ง โดนแมวตัวอื่นข่มหรือว่าจะเข้าไปฉี่มีตัวอื่นอะมาแซงฉี่ไม่ได้ก็อั้นก็เป็นความเครียดนะคะทำให้เกิดพวกการอุดตันและนิ่วได้ดังนั้นสูตรเหมือนเดิมค่ะกระบะทรายสูตร n บวก1 n ก็คือจำนวนแมวบวก1อันนี้คือดีที่สุดนะคะแต่ถ้ามีตัวเดียวก็ไม่ต้องมี2กระบะนะกระบะเดียวก็พอหรือถ้าแบบจัดการไม่ได้หรือสุดท้ายที่สุดก็ยังเป็นอยู่ก็อาจจะต้องไปอาหารเฉพาะโรคที่ดูแลเรื่องของโรคกระเพาะปัสสาวะและทางเดินปัสสาวะนะคะบางสูตรเนี่ยบางยี่ห้อมันจะใส่สารที่ลดความเครียดลงไปด้วยซึ่งก็ดูเหมือนจะได้ผลดีนะคะแมวก็อาจจะโอกาสกลับเป็นซ้ำน้อยลงนะคะแต่ว่าอาหารพวกนี้ต้องกินระยะยาวนะคะถึงจะเห็นผล แบบ2เดือนขึ้นไปเลยค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆนะคะเกี่ยวกับโรคทางเดินปัสสาวะในแมวนะคะถ้าใครนะคะสนใจเกี่ยวกับโรคแมวต่างๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะช่อง Nancy Vet Life ด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ